วันนี้กลับจากพาเด็กๆไปเล่นน้ำมา เจอสภาพนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ พูดแล้วขน หัวลุกเลยค่ะ มาจากไหนไม่รู้
ป้า ทำที่คล้องมา เออทำที่คล้องมา
ดีไม่ไปนอนเล่นบนรถ
ทีออกไปที
เดี๋ยวป้าเล็กเอ้ยป้าเจ๋ว ในหัวมันอยู่ไหน
เดี๋ยวหัวมันลงรูเดี๋ยวแป๊บนึง
คิดหาวิธีกันอยู่นานนะคะ เพื่อนๆว่าจะทำยังไงกับน้องดี ก็เลย ตัดสินใจเอาถัง 200 ลิตรมาครอบน้องไว้นะคะ ก็คือจะไม่ทำอะไรน้องนะคะ จะตัดสินใจแล้วยายแหววไม่รู้ว่าเป็นงูอะไร แต่ก็คือจะจับน้อง ไปปล่อยคืนสู่ป่านะคะ อันนี้ก็จะเอาถังมาครอบไว้ก่อน แล้วก็จะหาวิธีจับน้องออกมาค่ะ อันนี้ก็เฝ้าให้ใหญ่เลยค่ะ เด็กๆติดกิน หาวิธีจับได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้แฟนยายแหววก็จับทางหัว แล้วก็ยายแหววก็จับหางค่ะ ช่วยกันยกน้องออกไปข้างนอกบ้านนะคะ อันนี้จะนำไปปล่อยที่ป่าข้างบ้านนะคะ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวมากเลยนะคะ แต่ก็ต้องสวมวิญญาณกู้ภัยไว้ก่อนค่ะ อันนี้จะเอาน้องไปปล่อยไว้ป่าข้างบ้านนะคะ ก็หวังว่าน้องจะไม่กลับมาหายายแหววอีกนะคะ ส่วนบ้านเลขที่ของยายแหววก็คือ 21/2 นะคะ เพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆจะ เอาไปเสี่ยงโชคดูค่ะ